นักเลงกลองยาว บันทึกธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดจันทารามท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ความจริงสมัยก่อนนี้นักเล่นกลองยาว เขามีความรู้พิเศษมาก มีการเล่นกลด้วยวิธีต่างๆ กระทั่งเวทมนต์คาถาต่างๆก็มีเยอะ สำหรับอาตมาเองสมัยเด็กๆอายุ 10-12 ปีชอบเล่นกลองยาวกับชาวบ้านเขาแล้วการที่ไปเล่นกลองยาวก็ไม่ได้หัดกลองยาว เห็นว่าเขาตีได้เราก็ตีได้เหมือนกันการตีกลองยาวก็ตีได้ดีเท่าเขามันก็เป็นของไม่แปลกเขาตียังไงเราก็ตีอย่างนั้นได้ แล้วไปเล่นกลองยาวกับชาวบ้านมันก็สนุกดีเหมือนกันพวกกลองยาวนี่เสื่อดีๆเขาไม่ให้นั่ง อย่างดีก็เสื่อกระจุดหรือเสื่อลำแพนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกลองยาวไม่ใช่ปี่พาทย์หรือแตรวง เวลาที่เอากลองวางลงไปเวลาตีไอ้ปากกลองมันก็ขยับมันก็ดันเสื่อเขาขาดหมดเขาจึงไม่ยอมให้นั่งเสื่อดีๆอย่างดีที่สุดก็เสื่อกระจูดราคาถูกหน่อยหรือไม่เช่นนั้นก็เป็นเสื่อลำแพนตามที่กล่าวมาแล้ว นี่ความสนุกสนานของนักกลองยาวก็มีมากเพราะคนชอบรำกลองยาว อันความเหน็ดเหนื่อยหรือไม่ต้องบอกกันมันเหนื่อยจริงๆแล้วไอ้มือกับหนังตึงๆนี่ตีลงไป เล่นใหม่ๆถึงกับเลือดติดหน้ากลองคือมือแตกแต่ภายในไม่ช้าเล่นนานเข้ามือมันก็ด้านพอทนได้ เรื่องความเจ็บปวดมันก็น้อยลงเพราะความชินปรากฏ มันสัมผัสกันอยู่ทุกวันต้องซ้อมต้องเล่นกันอยู่ทุกวันไปแสดงที่นี่ไปเล่นที่นี่มาแล้ว ถ้าเห็นใครเขาเล่นได้ดีกว่าก็จำแบบเขามาแล้วก็มาเล่นใหม่เอาเยี่ยงอย่างของเขาแล้วก็มีการพลิกแพลงด้วยประการต่างๆในลีลาของการตีกลอง เพราะกลองยาวนี้มีเพลงดีๆเท่าที่ทราบมีอยู่ประมาณ12เพลงหรือไม่เกิน15เพลง แต่เมื่อเราฟังกันตามปกติเขามักจะตีกันเพลงหนึ่งหรือสองเพลงเท่านั้น แต่ละเพลงก็มีที่ผิดกันไม่มากเป็นอันว่าเพลงของกลองยาวยกไว้ ทีนี้กลองยาวก็มีความรู้พิเศษ บางคนเล่นบังฟันบางคนก็เล่นตัดหัวให้ดูเอาหัวไปวางไว้ที่อื่นแล้วก็มาต่อให้ติดบางคนก็เชือดลิ้น บางคนก็เอาเข็มแทงแก้มซ้ายออกแก้มขวารูดได้ไปรูดได้มาบางคนก็เล่นการฝังศีรษะลงไปในดินเขาก็เล่นด้วยวิธีหลายประการด้วยกัน มีการเคี้ยวก้งเคี้ยวแก้วกินเหล้าแล้วก็เคี้ยวแก้วเป็นต้นทีนี้มันมีวิธีการมากมายกลองยาวสมัยนั้น เป็นอันว่านอกจากจะสนุกสนานจากรำกลองยาวแล้วก็ยังสนุกจากนักกลองยาวเล่นกลอีก ทีนี้ในเมื่อเห็นชาวบ้านเขาเล่นกลก็มานั่งนึกว่า เอ เราก็ทำได้เหมือนกัน เพราะคำว่ากลนี่มันไม่ใช่ของจริง มันของโกหกกัน ถ้าเป็นของจริงมันก็ไม่ใช่กล ถ้าจะกล่าวไปอีกทีจะเรียกว่ากลเฉยๆ มันก็ไม่ถูก ต้องเรียกว่าชอบกล มันไม่น่าจะเชื่อแต่ก็เป็นไปได้ ทีนี้วิชาที่จะเรียนคิดขึ้นมาเอง นั่นก็คือวิชาบังฟัน บังฟันหมายความว่าฟันไม่เห็นตัวแต่ก็ขาด วิชานี้สมัยนั้นมีอยู่ดาษดื่นไปในประเทศไทย เพียงฟันวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตตั้งไว้โดยเฉพาะว่าจะฟันคอคนนั้นๆ ภาวนาไปภาวนาไปด้วยคาถาว่าอย่างไรก็ไม่ทราบ เห็นภาพดำมันนอนอยู่ที่ฟักแฟงแตงน้ำเต้าที่เราต้องการจะฟัน เมื่อเห็นภาพนอนอยู่ก็จะฟันให้ตรงคอพอดี ถ้าต้องการจะให้ตาย พอฟันแล้วตอนเช้าปรากฏได้ข่าวคนนั้นตาย นอนอยู่เฉยๆก็ตาย ถ้าต้องการฟันแขนฟันขาก็ทำได้ แต่ว่าภายนอกไม่มีแผลข้างในขาด นี่อานุภาพของคาถาบังฟันสมัยโบราณ เรื่องนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน อาตมาสมัยนั้นเป็นเด็กไปเห็นวิชาบังฟันเข้าก็นึกชอบใจว่า เอ เราต้องเอามั่ง แต่วิธีทำของเราไม่ต้องใช้คาถา คาถาไม่ต้องว่าแต่ว่าทำได้ ทำแบบไหนล่ะ บางทีท่านทั้งหลายจะไปพบเข้าบ้าง ก็จะได้ลองพิจารณาดู แต่ความจริงบุคคลที่เขาเล่นได้จริงๆ ที่แสดงได้จริงๆนะมี ทีนี้อาตมาไม่มีกับเขา ความรู้ประเภทนี้ไม่มีก็ต้องเล่นตลก เล่นแบบชอบกลไม่ใช่เล่นกล ก่อนที่จะไปเล่นกลองยาวที่ไหนก็หากล้วยน้ำว้าสุกๆมากๆหน่อย งอมๆหน่อยเอาไปหนึ่งหวี พอเขาแห่นาคไปถึงวัดก็ให้เพื่อนคนหนึ่งไปอยู่บนกุฏิพระคุมกล้วยน้ำว้าลูกนั้นไว้หวีนั้นไว้ทั้งหวีคือคุมไว้ แล้วเวลาที่จะแสดงกลองยาวก็ประกาศว่าประเดี๋ยวจะเล่นวิชาบังฟันให้ดู วิชาบังฟันนี้ถ้าตั้งใจฟันใครคนนั้นก็จะตายทันที แต่ถ้าว่าวิธีนี้มันบาปเราไม่ทำเราต้องการอย่างเดียวคือฟันวัตถุ บรรดาประชาชนที่มาชมจะได้เห็นว่าวิชาบังฟันมันมีจริงพอประกาศเท่านั้นก็ปรากฏว่าคนมามุงกันมาก นี่ก็นั่งนึกในใจบ่นไปบ่นมาว่าเราได้อะไรหนอมาทดแทนคน ก็ชี้ไปที่คนนั้นชี้ไปที่คนนี้บอกว่าการที่จะฟันวัตถุมันอาจจะไม่แน่ใจคนโน้นเอาไหมคนนี้เอาไหมจะลองให้ดูแต่ว่าถ้าตายแล้วก็ขออย่าเอาโทษทางกฎหมายกันนะจะไม่เข้าไปฟันที่คอแต่จะเอาหยวกกล้วยเล็กๆมาวางตรงหน้า บอกว่าฉันจะฟันหยวกกล้วยเล็กๆด้วยมีดแล้วคอคนข้างในขาดหนังยังอยู่ใครไม่แน่ใจจะพิสูจน์ก็ได้จะฟันให้ดูเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเอา ในที่สุดที่ประชุมก็ตกลงว่าใช้วัตถุคิดว่าจะได้วัตถุอะไรหนอ แล้วสั่งเพื่อนว่านี่ไปขอกล้วยพระมาสักหวีสิ เป็นอันว่าเพื่อนคนหนึ่งนะคุมกล้วยอยู่แล้วแล้วนั่งอยู่ตรงไหนเพื่อนในคณะกลองยาวก็ทราบ เขาก็ไปเคาะหน้าต่างบอกหลวงพี่หลวงพี่ขอกล้วยหวีเถอะครับทีนี้เจ้าเพื่อนร่วมคณะก็งัดเอากล้วยหวีนั้นที่เตรียมไว้มาให้ แล้วเจ้ากล้วยนี่ต้องทำตำหนิพิเศษไว้นะดีไม่ดีเพื่อนมันแกล้งแล้วก็ยุ่งเหมือนกันทำตำหนิพิเศษเล็กๆไว้เป็นที่สังเกตรู้เฉพาะคนเดียวว่าเจ้าเพื่อนมันแกล้งหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไปฟันหวีอื่นละมันไม่ขาดต้องขาดเฉพาะหวีที่เราทำตำหนิเอาไว้ ทีนี้เมื่อได้กล้วยมาแล้วก็มาแขวนไว้บนที่สูงในเมื่อแขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วกลองยาวก็แสดงซีเล่นเป็นการใหญ่สำหรับอาตมาเองเป็นอาจารย์เล็กนี่เป็นตัวเล็กๆแต่ทำท่าเป็นอาจารย์เบอร์นุ่งขาวห่มขาวเขียนหัวด้วยผ้าขาวผ้าสบายเฉียงขาวจุดธูปจุดเทียนไหว้ครูด้วยประการต่างๆทำท่าหลอกชาวบ้านเขาแต่ความจริงไม่ได้มีอะไรพอได้ที่แล้วให้สัญญาณบอกกลองยาวตีรัวจะฟันแล้ว กลองยาวตีรัวก็พนมมือหยิบดาบขึ้นมาฟันปังไปที่หยวกกล้วยเล็กๆหยวกกล้วยก็ขาดเป็นสองท่อนเพราะหยวกกล้วยมันจะไปทนอะไร เมื่อสั่งให้เจ้าหน้าที่ชักรอกลงมาปรากฏว่ากล้วยทั้งหวีนั้นปอกออกมาแล้วขาดหมดทุกลูกเลยแม้เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ เขาก็ลือขจรไปว่าแม้ไอ้เจ้าเด็กตัวเล็กๆอายุเพียง10 ปีแต่มันเก่งจัง ไม่รู้ว่ามันเรียนวิชาบังฟันมาจากไหนนี่ถ้ามันจะฆ่าเราเมื่อไรเราก็ตายเมื่อนั้น ทีนี้จะบอกเคล็ดลับวิธีการบังฟันให้มันเป็นของไม่ยากแต่อย่าให้เขาจับได้ล่ะคือเวลาที่เอากล้วยไปฝากเพื่อนไว้ต้องทำตำหนิไว้เพราะถ้าเพื่อนเปลี่ยนหวีกล้วยเมื่อไรเป็นอันว่าฟันไม่ขาดเมื่อนั้นวิธีทำเขาก็ทำแบบนี้เอากล้วยสุกงอมมาหวีหนึ่งแล้วเอาเข็มแทงลงไปกลางลูกแล้วคว้านไปทางซ้ายทีคว้านไปทางขวาทีแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาทำอย่างนี้ทุกลูก กล้วยงอมเนื้อมันก็เหลวนี่เมื่อคว้านไปคว้านมาข้างในมันก็ขาดหมด แต่ข้างนอกเปลือกก็รู้สึกว่าบริสุทธิ์เพราะรูเข็มเล็กๆไม่มีใครสังเกตเวลาถือไปก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบใครดีไม่ดีเจ้าเทวดาจะขาดลงมาเสียก่อน ทีนี้วิธีบังฟันด้วยคาถาอาคมเขาก็มีกันจริงๆแต่ว่าวิชาบังฟันงานกลองยาวของอาตมานะมันเป็นวิชาโกง ก็บอกแล้วนี่นาว่าเล่นกลแต่ว่าเล่นชอบกล นี่แนะนำวิธีโกหกชาวบ้านหากินมาในสมัยก่อนแต่ความจริงไม่มีสินจ้างรางวัลอะไรเพราะว่าเขาให้เท่าไรก็ได้เท่านั้น การเล่นวิชาบังฟันก็เพื่อให้คนดูติดใจกลองยาววงของเราได้รับการหาว่าจ้างบ่อยๆมันก็สนุกดีสมัยนั้น เขาหากลองยาวไปงานบวชนาควันกับคืนหนึ่งอย่างดีก็ได้8 บาทหรือ12 บาทต่อหนึ่งวงไม่ใช่หนึ่งคน แบ่งกันได้ดีจริงๆก็ได้กันคนละ50 สตางค์หรือ75 สตางค์เป็นอย่างมากน้อยงานนักที่เราจะได้คนละบาท แต่ว่าพวกกลองยาวไม่ได้ต้องการหากินเพื่อความร่ำรวยต้องการความสนุกสนานเท่านั้นในเรื่องวิชาบังฟันนี้ก็ขอผ่านไป ว่ากันต่อไปอีกมีอีกวิชาหนึ่งยังไม่หมดวิชานี้เรียกว่าวิชารูดโซ่รูดโซ่แดงๆคือโซ่นี่นะเผาไฟจนแดงโชนแล้วก็ชักรอกขึ้นมาเอาลวดผูกเข้าไว้เอาโซ่ใส่ไปในเตาอั้งโล่ใหญ่ๆพัดจนแดงโชนแล้วก็ชักรอกขึ้นไปให้สูงให้โซ่เรียงตัว แล้วให้ยืนตรงโยกเยกก็ไม่ได้ดีไม่ดีมือพองทีนี้เมื่อทำอย่างนั้นแล้วก็เอามือรูดโซ่กลองยาวก็ตีไป มือสองมือก็รูดโซ่แหมควันฟุ้งเชียวโซ่ก็แดงฉาน บางทีผู้หญิงก็วิ่งหนีเลยเพราะเสียวไส้สำหรับท่านผู้ชายก็เลื่อมใส บางทีเข้ามามองจนใกล้ก็ยังมองเห็นเป็นการรูดโซ่อยู่นั่นเองเพราะควันมันขึ้นโขมงกับมือพอเลิกแล้วแกก็ขอดูมือว่ามือพองไหมความจริงโซ่ขนาดนั้นอย่าว่าแต่หนังมือเลยแต่เล็บยังทนไม่ไหวมันร้อนจนแดงโชนทีนี้วิชารูดโซ่แบบนี้ ถ้าท่านผู้ฟังไปพบเจอที่ไหนก็ขอเข้าพิสูจน์ดูเสียก่อนบางรายหรือว่ามากรายด้วยกันในสมัยปัจจุบันเคยฟังวิทยุครั้งหนึ่งท่านผู้นั้นมีนามว่าพันเอกชมถ้าจำไม่ผิดหลายปีมาแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สองท่านทำพิธีรูดโซ่ได้จริงๆทำให้ร้อนก็ได้เย็นก็ได้ท่านมีวิชาอาคมของท่านจริงๆแต่สำหรับของอาตมานั้นมันไม่จริงสักอย่างวิธีรูดโซ่นี้อยู่บ้านต้องซ้อมให้คล่องเอาโซ่มาแขวนเข้าแล้วก็เอามือรูด แต่ว่าความจริงมือไม่ได้ถูกโซ่ มือเพียงแต่เข้าไปใกล้โซ่แต่อาศัยความไวทำให้คนเห็นประหนึ่งว่าเรารูดไปกับโซ่อย่างนั้นแล้วควันมันขึ้นได้ยังไงบรรดาท่านผู้ฟังอาจจะสงสัย ไอ้วิธีจะทำให้ควันขึ้นนี่มันไม่ยากเราก็เอาน้ำมันมะพร้าวทามือเข้าไว้สิเวลาที่เราจะแสดงก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทามือทำท่าเหมือนเสกบอกว่าดับพิษไฟต้องดับพิษไฟด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วใครเขาจะไปว่าอะไรกับเราเพราะมันเป็นวิธีการ แล้วเราก็รูดโซ่แดงๆความจริงไอ้น้ำมันมะพร้าวนี่มันเข้าไปใกล้ความร้อนของไฟมันก็เกิดเป็นควันขึ้น เราไม่ได้เอาน้ำมันมะพร้าวไปดับพิษไฟอะไรที่ไหนไม่ใช่อย่างนั้นความจริงต้องการให้มีควันขึ้นมาเท่านั้นเองคนทั้งหลายก็เลยมีความเข้าใจว่าวิชารูดโซ่นี่เป็นของจริง แต่ความจริงก็โกหกเขานั่นแหละ ทีนี้เรื่องจริงอิงนิทานมันก็มีเหมือนกันแต่ก็คล้ายนิทานมันไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นไปได้สำหรับเรื่องวิชารูดโซ่เผาไฟแดงโชนก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ นอกจากวิชารูดโซ่สำหรับพวกกลองยาวแล้วอาตมาเองก็มีอีกวิชาหนึ่ง นั่นคือวิชาเสกดินให้เป็นปลาวิธีนี้ไม่ยากขอบอกบรรดาท่านผู้ฟังไว้เลยว่าการเสกดินให้เป็นปลานี้เป็นกลโกงของอาตมาเอง คือเอาดินก้อนใหญ่ๆไปหลายก้อนแต่ก้อนหนึ่งทำข้างในเป็นโพรง เอาน้ำหล่อไว้นิดหน่อยเอาปลาใส่เข้าไว้ ทีนี้เวลาที่เราจะแสดงกลดินก้อนนี้เราก็ซ่อนไว้ก่อน ส่งดินก้อนอื่นๆที่ไม่มีปลาก้อนมันเท่ากันทำลักษณะคล้ายคลึงกัน ส่งไปให้ชาวบ้านบี้ให้เราดูว่านี่มันดินแท้ๆความจริงไม่ได้มีปลาอยู่ในนั้นเลย เราส่งดินก้อนที่ไม่มีปลาไปให้เขานะมันก็ย่อมไม่มีปลา ชาวบ้านตรวจแล้วเป็นที่พอใจจึงเอาเข้ามา ทำเป็นกระโจมผ้าคลุมบอกว่าไม่ได้ดินก้อนนี้คนอื่นจับแล้วต้องเสกใหม่ เวลาเสกคนอื่นก็เห็นไม่ได้เขาก็เลยไม่เห็นดินก้อนที่เราซ่อนไว้ก็เอาผ้าคลุมทำท่าเหมือนกับปั้นดินแล้วก็เสกดินแต่ความจริงเอาดินก้อนนั้นซุกเข้าไว้เอาก้อนที่มีปลามาตั้งไว้แทนพอเสร็จเรียบร้อยแล้วกลองยาวก็บรรเลงเพลงรัวอีตอนนี้ก็นั่งเสก พอเสกเสร็จก่อนปล่อยดินลงไปในน้ำก็เอาถังน้ำมาแล้วปล่อยดินก้อนนั้นลงไปในน้ำเมื่อนำดินลงไปในน้ำแล้วก็ทำเป็นตั้งพิธีเสกเสกไปเสกมาเสกมาเสกไปมือก็คนไปคนมาเพื่อหาทางบี้ดินให้ละลายเมื่อดินละลายดีแล้วก็ยกมือขึ้นมาเสกต่อไปอีก ปรากฏเห็นเป็นปลาแหวกว่ายอยู่ 2-3 ตัวตามจำนวนที่ใส่ไว้ก็ให้สัญญาณบอกกลองยาวให้หยุด เมื่อกลองยาวหยุดแล้วก็บอกให้ประชาชนเข้ามาชมว่าตอนนี้ดินได้กลายเป็นปลาไปแล้ว นี่วิชาโกหกของนักกลองยาวสมัยอาตมาสำหรับวิชานี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้มันเป็นวิชาโกหก วิชาต่อไปไม่ใช่กลองยาวแล้วนี่เขาเรียกว่าวิชาทะลึ่งวิชานี้ให้นามว่าขึ้นบันไดดาบ การขึ้นบันไดดาบนี้เหตุมาจากสมัยเมื่อเป็นนักเรียนอายุ 7-8 ขวบเพราะว่าใกล้กับโรงเรียนที่เรียนเขามีงานประจำปี คือเข้าทรงเจ้าเมื่อเข้าทรงเจ้าเขามีงานปีกันมีลิเกแล้วก็มีคนลูกช้างลูกม้าอะไรมาเยอะแยะเวลาที่โรงเรียนพักก็ไปดูทุกวันติดกัน7 วันเป็นงานใหญ่มาก บรรดาลูกช้างทั้งหลายก็เอาดอกไม้มาถวายเจ้าเรียกว่าดอกไม้ไม่ใช่ดอกทำด้วยไม้แต่เป็นดอกทำด้วยแบงค์หรือเป็นเงินเหรียญคือเอาเงินเหรียญหรือวัฒนบัตรนั่นเองมาถวายเจ้าเจ้าเรียกว่าดอกไม้ มาตอนเย็นวันหนึ่งใกล้ที่เขาจะเลิกงาน โรงเรียนมันพักตอนบ่าย 2 โมงคือพักเล็กไม่ใช่พักใหญ่ โรงเรียนสมัยนั้นเรียนอยู่กับศาลาวัดเป็นโรงเรียนชั้นประถมพักใหญ่คือเลิกตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเข้าเที่ยงพักน้อยนี่ใช้เวลาเพียง15 นาที คือตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2:15 นาที เวลาพักน้อยตอนบ่ายสถานที่เขาทรงเจ้ามันอยู่ใกล้กันกับโรงเรียน ก็ชวนพวกเพื่อนๆไปวันนั้นบังเอิญเห็นเขามีบันไดดาบเห็นเขาขึ้นบันไดดาบกันเจ้าขึ้นบันไดดาบแล้วก็ลงบันไดดาบแล้วไอ้ที่นั่งของเจ้าก็มีตะปูแหลมๆตอกขึ้นไว้เต็มไปหมด เจ้าก็ขึ้นไปนั่งบนตะปูแหลมๆตะปู3 นิ้ว 4 นิ้วที่เขาตอกทะลุแผ่นกระดานขึ้นมาทำเป็นที่รองนั่ง คล้ายๆกับพรมเอาตะปูเป็นพรมแล้วก็นั่งเวลานั้นปรากฏว่าเจ้าเขาลงมาจากศาลคนทรงนะเขาทรงเจ้าเจ้าอะไรก็ไม่ทราบ แล้วเขาก็ใช้ลูกช้างเขาขึ้นไปเอาของบนศาลเห็นลูกช้างเขาขึ้นบันไดดาบได้เหมือนกันขึ้นแบบสบายๆแต่ดาบนั่นคมมาก มองมองดูก็คิดว่าไอ้ขึ้นบันไดแบบนี้นี่ไอ้เราก็ขึ้นได้นะไม่เห็นมันจะไปน่าหนักใจอะไรที่ไหน มองดูแล้วสังเกตดูเห็นว่าไอ้ช่องบันไดที่สำหรับเอาดาบสวมเข้าไปเป็นลูกบันไดมันหลวมยืนอยู่ใกล้ประมาณ 3-4 วา สังเกตเห็นว่าลูกช้างที่เขาปีนบันไดขึ้นไปเขาเหยียบเอาน้ำหนักมาอยู่ทางส้นเอากลางอุ้งเท้าแปะอยู่กับดาบ พอแปะดาบดาบมันก็ล้มลงไปอีกนิดหนึ่งเพราะช่องมันไม่พอดีมันหลวมไอ้คมมันก็ลู่ไปคือไม่ได้มาตั้งตรง แล้วเขาก็ไม่ได้มาเหยียบบนคมดาบเหยียบข้างๆถ้าจะคิดกันไปอีกทีมันก็เสียวเหมือนกันแต่ถ้าว่าเวลานั้นมันไม่เสียวมันอยากจะขึ้นก็คิดดูว่าทำไมเขาจึงขึ้นได้ เราก็คนเหมือนกันทำไมจะขึ้นบ้างไม่ได้ นี่กำลังใจมันฮึกเหิมขึ้นมาอย่างนั้น แล้วมองขึ้นไปบนศาลเห็นมะพร้าวอ่อนก็เปิดฝาไว้ เรื่องมะพร้าวอ่อนนี่ชอบมากสมัยเป็นเด็กก็เลยบอกกับเพื่อนว่านี่พวกเธอยืนอยู่ที่นี่นะประเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปดูเพื่อนบอกว่าอย่าขึ้นไปนะบันไดดาบมันคม แล้วดีไม่ดีผู้ใหญ่เขาจะตีเอา อาตมาก็บอกว่าตีก็ตีมันจะคมก็คมเดี๋ยวลองขึ้นมันดูให้มันรู้สิว่าเราจะขึ้นได้หรือไม่ได้ จะมานั่งนึกว่ามันจะบาดมือบาดเท้ามันก็ไม่ควร อะไรถ้าสงสัยแล้วก็ต้องพิสูจน์กันบรรดาเพื่อนทั้งหลายก็ยอม เมื่อบรรดาเพื่อนทั้งหลายเขายอมแล้วก็เดินตรงเข้าไปที่นั่นขึ้นบันไดดาบเดินขึ้นไปก็จริงอย่างว่าเอาเท้าแปะเข้าตรงกลางใช้อุ้งเท้าแปะตรงกลางไอ้คมดาบมันก็ล้มไปทางโน้นนิดหนึ่ง เราใช้น้ำหนักถ่วงด้านหลังก็ขึ้นแบบสบายๆไม่ต้องระมัดระวังอะไรคมดาบก็ไม่ได้แตะเนื้อเลยสักนิดมันจะเข้าไปได้ยังไง แต่มันก็ไม่ได้ล้มมากจนเป็นที่สังเกตเห็นชัดความจริงมันล้มนิดหน่อยเท่านั้นเมื่อขึ้นไปบนศาลได้แล้วก็เลยขึ้นไปนั่งบนตะปูที่เขาตอกไอ้พรมตะปูก็ไม่เห็นจะยากอะไรนี่นั่งเสียสบายๆมีมะพร้าวอ่อนมีกระท้อนมีขนมกินเรียบกินตามสบาย ทีนี้มีคนเข้าไปรายงานเจ้าพวกลูกช้างนะรายงานบอกว่าเด็กนักเรียนมันขึ้นไปบนศาล คนทรงเจ้าก็หันมามองดูแล้วก็ยิ้มไม่ว่าอะไรบอกช่างเถอะช่างเถอะพ่อเขาใหญ่พ่อเขาใหญ่พ่อเขาเก่ง คำว่าพ่อนี่เจ้าหมายถึงใครไม่ทราบ เอาพ่อกับพ่อกับแกก็แล้วกันแกรับรองแบบนั้นนี่ ทีนี้เรื่องวิชาขึ้นบันไดดาบความจริงก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร ท่านผู้ฟังก็ลองพิจารณาดูจะลองบ้างก็ได้นี่สิอะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วไม่พิสูจน์เราก็จะไปนั่งนึกว่าเขาสามารถหรือไม่สามารถ เขาโกหกหรือว่าจริงความจริงวิชาขึ้นบันไดดาบนี่เขาบอกว่านอกจากคนที่เจ้าพ่อให้ขึ้นไปเท่านั้นจึงจะขึ้นได้ นอกนั้นขึ้นไม่ได้มีผู้ใหญ่หลายคนบอกว่าเขาเคยลองขึ้นแล้วแต่ไม่ได้ ไอ้ความเอ็นหรือความล้มของดาบมันนิดเดียว เพราะน้ำหนักตัวของเรามาก เราจะใช้น้ำหนักถ่วงด้านล่างด้านสันดาบหรือกลางดาบมันก็มีความถ่วงไม่พอ มันก็จะต้องหงายท้องลงมาก็จะต้องเอาเท้าจิกคมดาบหรือเตะคม เขาลองกันดูแล้วว่าไม่ไหวแต่ว่าอาตมาทำไหวก็เลยเป็นที่แปลกใจของบุคคลทั้งหลายแถบนั้น เรื่องวิชาบันไดดาบนี่ก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่วิชาอาคมใดๆเป็นความสามารถเท่านั้น แต่สำหรับท่านผู้ฟังจะมีความคิดเห็นเป็นประการใดก็ช่างนี่นำมาพูดก็เพราะว่าความจริงเรื่องนี้มันดูไม่น่าเชื่อแต่มันก็จำจะต้องเชื่อและก็ทำให้รู้จักวิธีกลโกงของพวกนักเล่นกลไว้บางประการเท่านั้น ความจริงวิธีเล่นกลของอาตมานะมีมากกว่านี้มาก สมัยเมื่อเป็นเด็กๆชอบซุกซนพวกนักแสดงมายากลตามงานวัดต่างๆนี่ชอบไปดูมาก ที่ชอบไปดูก็ไม่ใช่อะไรคือชอบไปจับผิดเขา แล้วนำลีลาของเขามาเล่นบ้างส่วนใหญ่จริงๆนำมาเล่นได้เกือบทั้งหมด ทั้งนี้เพราะว่ามีความสนใจเป็นกรณีพิเศษบางทีเขาบอกว่าใช้คาถาอาคม แต่ไปดูแล้วมันไม่ใช่เป็นเพียงการใช้ความไวหรือเป็นการหลอกลวงกันเท่านั้น อย่างประเภทเขามีกล่องกล่องหนึ่งมีรูปคล้ายขวดเขาเอาครอบลงไปที่ขวดวางไว้ทางนี้แล้วทางด้านโน้นไม่มีขวดพอยกขึ้นมาปรากฏว่าขวดหายไป แต่ไปยกกล่องทางด้านโน้นห่างกันประมาณสัก 2-3 วาปรากฏว่ามีขวด แล้วเวลาจะทำเขาก็ยกให้ส่องดูทั้งสองลูกข้างในเอาไม้แหย่เข้าไปก็ไม่มีอะไรแต่ว่านั่นมันมีเป็นกลของเรา คือว่าขวดนั้นภายในมันมีสีดำแต่ความจริงกล่องสังกะสีรูปร่างเหมือนขวดทั้งสองกล่องมันมีสปริงอยู่ตรงปากเขาก็เอาขวดใส่ไว้ทั้งสองกล่องนั่นแหละ แต่ว่าขวดทั้งสองลูกถูกตัดตูดเสียอย่างแนบเนียนแล้วทาสีเสียจนมองไม่เห็น เวลาที่เขาจะแสดงว่าลูกนี้มีขวดตรงปากที่จุกมันเขาก็บีบสปริงสปริงมันก็จะไม่เกาะยกขึ้นมามันก็จะขึ้นเฉพาะกล่องที่เป็นปลอก จึงเห็นเป็นขวดตั้งอยู่สำหรับอีกลูกหนึ่งเวลาหยิบเขาไม่บีบสปริง ไอ้ขวดมันก็ติดอยู่ด้านในเวลาตะแคงให้เราดูข้างในมันมืดนี่ข้างในมันมืดไม่มีแสงสว่าง แล้วก็ไอ้เจ้าขวดนี่เขาทาด้วยสีดำมันก็มองไม่เห็น ทีนี้เขาก็เอาไม้ล้วงเข้าไปควานให้ดูบอกว่าข้างในไม่มีอะไร แต่ความจริงขวดมันตัดตูดมันจะไปติดขัดอะไรนี่เราเสียท่าเขาตรงนี้ ก็เป็นอันว่าวิชาเล่นกลขวดมันก็ง่ายๆเท่านั้นแหละท่านผู้ฟังมันเป็นวิชาที่ไม่ยากอะไร เขาก็บอกแล้วว่าเป็นวิชากล บางคนที่เขาแสดงวิชานี้ก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นกลนะไม่ใช่ของจริง หากว่าท่านจับได้ก็กรุณาเฉยไว้อย่าบอกใครนี่นักแสดงกลที่ดีเขามักจะบอกอย่างนั้น เป็นอันว่าวิชาของนักกลองยาวหรือว่านักอุตริอวดเลวไม่ใช่อวดดีกระจุมกระจิ๋มตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้